พี่ไม่สามารถที่จะใช้โบท็อกได้ พี่ถึงขั้นดื้อโบท็อกแล้วเนี่ย มัน
ฉีดไม่ได้อีกแล้ว เข้าก่อนสวยก่อน
เข้าไปเลย
ดื้อก่อนด้วย
พี่กรุ๊งกริ๊งมีความสนใจในเรื่องของ anti aging
ลึกซึ้งเลยแล้วก็เอาความรู้นั้นนะมาประยุกต์ใช้ได้
เออ
อย่างเรื่องอารมณ์เรื่องไม่เครียดอันนี้ก็คือสำคัญมากๆ
อืม อืม
หวยไม่ถูก
อ่า
อ่านี่คือเรื่องใหญ่ที่สุดของผู้สูงวัยละ
ผมว่าหลายๆคนเป็น
แล้วอารมณ์ก็ไม่ดีตลอดเวลา ไปหาหมอเก่งมาก จนกระทั่งพอพี่กิ้งมาเริ่มเรียนเนี่ยได้รู้ถึงสุขภาพผู้สูงวัย พาคุณแม่มารักษาด้าน anti aging วิธีการกินคือให้เริ่มต้นจากไฟเบอร์ ไฟเบอร์เสร็จปั๊บตามด้วยโปรตีน ก็ค่อยมาเป็นคาร์โบไฮเดรต ไข่ดาวเปลี่ยนเป็นไข่ต้มได้ปะ
เออ
ตัวกะเพราเนี่ยขอผัดในน้ำได้ไหม ตอนนี้คุณแม่แบบเหมือนกลับไปสักแบบ สี่สิบ ปลายๆ ห้าสิบ ต้นๆ
พ่อพ่อแม่แม่ครับ ใครที่ดูรายการเกษียณก็สวยจบแล้วเนี่ย อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับหนู แล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ นะ กดไลค์ยัง กดหรือยัง กดอีก กดแล้วกดอีก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเกษียณก็สวยนะครับ อี พี นี้ผมเชื่อเลยว่าแฟนๆทุกคน แฟนๆรายการต้องชื่นชอบครับ เพราะว่าเรามีพูดคุยกับผู้ประกาศข่าวสาวสวย น่ารัก นิสัยดี อารมณ์ดี ถึงแม้เขาจะอ่านข่าวเช้าตีห้า เก้าโมงเช้า จนถึงตอนนี้ หกโมงแล้ว เธอก็ยังคงสดใสอยู่ เพราะว่าเขาหลงไหลในศาสตร์ของ anti aging ครับ ตอนนี้เราอยู่คุณกุ้งกิ้งรังสีมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นผู้ประกาศข่าว
ค่ะ
โอ้ วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับผมมากๆเลย
ยินดีค่ะ
พี่กุ้งกิ้ง ถามก่อนเลย
กิ้งเป็นพี่เหรอ
เป็นพี่หรือเปล่า
กิ้งเป็นพี่ใช่ไหม
ผมดูอายุเท่าไหร่อะพี่กุ้งกิ้ง
<laughs>
พี่กุ้งกิ้ง
เป็นพี่ก็ได้ <chuckles>
เกินเลขสามไหม
อ๋อ จริงๆก็เกือบเกือบเกือบจะไปแตะสี่แล้วนะคะ
เกือบแต่สี่เอางั้นผมเป็นน้องนะฮะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ผมเป็นน้องเลย งั้นแบบนี้เลยพี่กุ้งกิ้ง คือพี่กุ้งกิ้งมีความสนใจในเรื่องของ anti aging
อืม
จนไปศึกษาเลย
ใช่
แบบลึกซึ้งด้วย
ลึกซึ้งเลย
ไปสนใจด้านนี้ได้ยังไงพี่กุ้งกิ้ง
มันดูเป็นคนละเรื่องละราวกับข่าวเลยเนาะ
เออ เพราะว่าทำแล้วพี่เอาเวลาไหนไปเรียน anti aging ครับ
ก็นี่แหละคือสิ่งที่แบบว่าพอใจมันรักแล้วว่าเราก็ต้องหาจัดสรรเวลาไปให้ได้ อย่างเสาร์อาทิตย์ที่เรียนใช่ไหมคะ
อืม
ก็รายการข่าวเนี่ยมันจะจบ เก้าโมง ก็แบบมาอ้อนวอนขอร้องผู้บริหารหัวหน้าว่าเราอยากเรียนจริงๆ เพราะว่าด้านนี้มันน่าสนใจตรงที่นอกเหนือจากเราจะดูแลสุขภาพตัวเองได้
อืม ครับ
ดูแลสุขภาพคนในครอบครัวได้สิ่งสำคัญคือเราสามารถเอามันมาใช้ในงานได้ด้วยนะ เพราะเวลาที่ไปเรียนมาเนี่ยเราก็เอาความรู้เอามาประกอบกับข่าวยกตัวอย่างเช่น
เออ อืม อืม
คนกินยาลดความอ้วนแล้วตาย
เออ
ในยาลดความอ้วนมันมีสารอะไรหรอ ทำไมกินแล้วตาย มันออกฤทธิ์ต่อระบบหัวใจต่อระบบประสาทยังไงบ้าง แล้วก็เอาความรู้นั้นมาประยุกต์ใช้ได้
เออ พี่เอาศาสตร์ของ anti aging เนี่ย
อืม
มาปรับใช้กับตัวเองยังไงบ้างที่ ก่อนเรียนนะ กับหลังจากเรียนมา
เออ
ชีวิตดีขึ้นยังไง
ดีขึ้นแบบพี่ใช้คำว่าพันเปอร์เซ็นต์
เออ
อันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่ตัวเองนะ ยกตัวอย่างตัวเองเดี๋ยวมันจะดูแบบธรรมดา
เออ
ขออนุญาตยกตัวอย่างคุณแม่ดีกว่า
อ่ะ ดีเลยครับ
คือพี่กิ้งเนี่ยอยู่กับคุณแม่คุณแม่พี่กิ้งปีนี้ค่ะ
บอกก่อนคุณแม่อายุเท่าไหร่ครับ
คุณแม่อายุหกสิบเก้าแล้วค่ะ
โอ้โฮ ทะลุเกษียณไปสิบปีแล้ว
ใช่ค่ะ ทะลุเกษียณไปแล้ว
อ่ะ
เพราะฉะนั้นพอทะลุเกษียณไปแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่วัยทองนะคะ
ครับ อืม
ทองฝังเพชรล้อมพลอยอีกรอบหนึ่งด้วย
ทองโอ้โฮ มูลค่าสูงเลยทีเดียว
<laughs> มูลค่าสูงเลยสิ่งที่คุณแม่พี่กิ้งเป็นเนี่ยคือเป็นผู้สูงวัยคนหนึ่งที่ไปหาหมอเก่งมาก
เออ
ป่วยบ่อยมากค่ะป๊อปปี้ เมื่อก่อนพี่กิ้งไม่เคยรู้เลยนะคะ จะชวนออกไปกินข้าวทั้งทีแม่จะแบบไม่ไปแม่เหนื่อยแม่ไม่ไหว
ทั้งๆที่ก็ไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้น
ไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
เออ
แล้วอารมณ์ก็ไม่ดีตลอดเวลา จนกระทั่งพอพี่กิ้งมาเริ่มเรียนเนี่ยได้รู้ถึงเรื่องเอ่อถึงเรื่องของสุขภาพผู้สูงวัยใช่ไหมคะ แล้วก็พาคุณแม่มารักษาด้าน anti aging
อืม
ตอนนี้คุณแม่แบบเหมือนกลับไปสักแบบสี่สิบปลายปลายห้าสิบต้นๆน่ะ
ฟิต
มันเปลี่ยนไปเป็นคนละคนไม่มีอาการแบบแม่เหนื่อยแม่ไม่ไหวไม่มีเลย
เออ เออ
คือแล้วชุดเสื้อผ้าที่เขาแบบตัดไว้เป็นสิบปีอ่ะเขาก็ไปหามาใส่อวดว่าดูสิชุดเนี้ยกระโปรงหลวมมากเลยนะ
นี่
แล้วก็แต่งตัวไปเที่ยวกับเรา enjoy กับเรามากๆเลยรู้สึกว่าเรื่องของสุขภาพบางครั้ง
เออ
อันนี้พูดถึงแค่บางกรณีนะคะไม่ได้เหมารวมนะคะเผื่อสาธารณสุขจะอยากพูดคุยกับดิฉัน
เออ
<laughs> คือยาบางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สุขภาพคนไข้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ต้องเจอทุกวันนี้เวลาไปหาคุณหมอเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับมันคือเรื่องจริงนะคะว่าเราโดนแบ่งออกเป็นส่วนๆแบ่งเป็นส่วนยังไงคนแก่
เออ อืม อืมยังไงยังไง
อายุรกรรมไขมันความดันเบาหวานอันนี้รวมกันอายุรกรรม
ครับ
แม่พี่กิ้งมีเรื่องกระดูกอ่ะหมอกระดูกแยกไป
อืม
มีเรื่องเคยเจอก้อนเนื้อที่เต้านมเอาแยกไปอีกแผนกหนึ่งปรากฏว่าหมอทั้งสามแผนกสั่งยาแก้อักเสบมาพร้อมกันอย่างเงี้ยแล้วถามว่าเรามีความรู้ไหม
อืม อืม
พี่กิ้งก็ไม่มี
อืม
พี่กิ้งก็ไม่รู้รู้แต่แค่ว่าแม่ขยันกินยาเก่งมาก
ตามคุณหมอสั่ง
ถูกต้องแต่กลายเป็นว่าไอยาทุกตัวที่มากินพร้อมกันเนี่ยอันนี้ก็แก้ปวดอันนี้ก็แก้ปวดนี่ก็แก้ปวดยิ่งกินยิ่งปวด
มันก็เหมือนกัน เออ
กลายเป็นว่ามันเกิดการอักเสบในร่างกายค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็มีศาสตร์ anti เนี่ยคอยช่วยดูแลแล้วพอเรามีความรู้เนี่ยเราก็จะเอามาสอนแม่แล้วว่าอะไรที่ผู้สูงวัยควรกินไม่ควรกิน
เราเริ่มต้นปรับคุณแม่เรายังไงบ้าง
คือต้องใช้คำว่าเริ่มต้นปรับจากการที่ให้เขาเนี่ยได้ไปคุยกับคุณหมอตัวจริงด้าน anti aging เพราะ
พาเขาไปปรึกษาเลย เพราะเขาชอบไปหาคุณหมออยู่แล้ว
พาเขาไปเลย คุณหมอก็เริ่มบอกเลยอายาตัวนี้นะคะอ้าวแก้ปวดตัวนี้ตัวนี้อ่ะกินอีกไม่นานคุณป้าก็ล้างไต
เอ๊ะ
มองหน้ากันแบบเอ๊ะ
เอ๊ะ ยังไง แล้วเราเรากินมาตั้งนานแล้วอะ
เอ๊ะยังไงนะแม่นะ นั่นน่ะสิ
เออ
ก็เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจต่อว่าค่าไตตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้แล้วก็เลยลองพิสูจน์กันว่าแม่เอาแบบนี้นะเราไม่หักดิบนะเพราะว่าเราเรายังเชื่อในศาสตร์โรงพยาบาลและคุณหมอเก่งๆของประเทศไทยเสมอนะคะ
อ๋อ อืม อืม
ก็บอกว่าเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะแม่เดี๋ยวลองดูเอาเอารักษาแอนไทด้วย
ครับ อืม
อ่ะเดี๋ยวลองหยุดตัวนี้หยุดตัวนี้แล้วกินเหลือแค่ตัวนี้อาการมันเป็นยังไง
อืม อืม
ดีขึ้น
เห็นไหม
ดีขึ้นแบบแบบดีขึ้นเลยอ่ะตอนนี้คือคุณแม่สดใส
ครับ
เวลาโทรไปก็คือจะเมาส์ได้เป็นชั่วโมงเลยอ่ะ
ก็คือเขาเป็นเหมือนคนละคนด้วยวัยที่มากขึ้นด้วยนะ
คนละคนคนละคนเลยคือเปลี่ยนไปเลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยศาสตร์นี้มันดีนะสำหรับเรานะคะสำหรับกิ้งเลยมันดีมันดีมาก
แชร์หน่อย ผมว่าแชร์ให้กับคนดูทางบ้านหน่อยว่า
ค่ะ
อยากจะลองเริ่มต้น หรือจะค่อย ๆ ปรับไปก็ได้
เออเออ
ในกรณีที่เขาไม่ได้ไปเรียนอย่าง อย่างเป็นทางการนะแต่วางพื้นฐานให้เขาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
ว่าจะปรับยังไง เริ่มต้นยังไง
เอาเรื่องง่ายๆเลยก็แล้วกันเอาเป็นเรื่องของการกินการกินอาหารเนี่ยปกติป๊อปปี้เวลากินข้าวถ้ามีข้าวมาจานนึงอ่ะอ่ะคิดเมนูมาชอบกินอะไรคะ
ครับ อืม ผมชอบกิน อ่า ข้าวกะเพราแล้วกัน เบสิก เลยคนไทยชอบกิน
เออข้าวกะเพราไข่ดาวเออกะเพราไข่ดาวหนึ่งฟองถ้าเกิดว่าจะทำให้เมนูนี้เนี่ยมันดู
ข้าวกะเพราไข่ดาวหนึ่ง ฟอง
healthy ขึ้นอีกนิดนึง
อืม
อีกนิดนึงนะเพราะว่ายังไงเราก็ยังเลือกของที่เราชอบกินเนาะวิธีการกินคือให้เริ่มต้นจากไฟเบอร์
อา
อ่ะไฟเบอร์เสร็จปั๊บตามด้วยโปรตีนโปรตีนแล้วก็ค่อยมาเป็นคาร์โบไฮเดรตแต่พอมาเป็นข้าวกะเพราไข่ดาวอ่ะถามว่าเราจะกินแต่ใบกะเพราก่อนไหม
ครับ อืม ไม่ ไม่พอครับ
ใช่ป่ะมันไม่ได้ไงเราก็อาจจะต้องปรับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าป๊อปปี้ชอบกินกะเพราไข่ดาวอาจจะขอเพิ่มเป็นเช่นตัวกะเพราเนี่ยขอผัดในน้ำได้ไหม
อืม กะเพราผัดในน้ำ
อ่าก็คือใช้น้ำแทนน้ำมัน
อ๋อ
นึกออกไหมความมันมันก็จะลดลงหรือว่าตัวกะเพราขอเพิ่มใส่ผักรวมเข้าไปด้วยได้ไหมเอออันนี้บางคนก็แบบโหไม่ได้เลยกะเพราก็ต้องเป็นกะเพราล้วน
ก็จะน้อยลง อืม กะเพราก็กะเพรา อันนั้นผัดผักรวมมิตรหรือเปล่าอะไรงี้หรือเปล่า?
เออแต่ถ้าเราแต่ถ้าเราเพิ่มมันเข้าไปได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มความ healthy ให้เราได้อีกนิดนึงส่วนข้าวเนี่ยเอาร้านไหนมีข้าวกล้องให้เลือกไหม
อืม อืม
เออถ้าไม่มีก็อาจจะเพิ่มเป็นปริมาณของจากไข่ดาวเปลี่ยนเป็นไข่ต้มได้ปะ
อืม เออ
แล้วก็แบบกินไข่ให้มากขึ้นแล้วก็ลดข้าวให้น้อยลงเอออันนี้มันก็เป็น basic ที่เราสามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตได้เลยค่ะ
ผมว่าปัญหาเรื่องนี้คือคนที่ทานข้าวนอกบ้านอาจจะไม่ได้มีทางเลือกเยอะในการที่จะไป
อืม
ในช่วงเวลาที่ทำงานด้วยเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าคนที่ทำ ดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
อันนี้สบาย
ดูปุ๊บเนี่ยทำได้เลยนะ
ได้เลยแต่ว่าจริงๆทำกินข้าวนอกบ้านน่ะมันก็เลือกได้นะป๊อปปี้เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องแบบดูเหมือนเป็นคนเรื่องเยอะนิดนึงเออแต่ทุกอย่างอะมันเลือกได้แล้วมันก็ปรับได้หรือว่าถ้ามันปรับไม่ได้จริงๆกินไปเถอะกินไปเลย
อืม อืม
enjoy ไปเลยมื้อนั้นแล้วเราก็ค่อยกลับมาปรับมื้อต่อไปไงคะ
มีอะไรอีก?
ถ้าเป็นเรื่องอาหารการกินเสร็จแล้วต่อไปก็แนะนำเป็นเรื่องของการนอนก็แล้วกันนะคะเออการนอน
การนอน ปัญหาใหญ่ของผู้ใหญ่หลายคน
จริงๆปัญหาใหญ่ของหลายๆคนด้วยเป็น
คุณแม่เป็นไหมครับอันนี้? ทุกวันนี้คุณแม่นอนกี่ชั่วโมงครับ?
ผู้สูงวัยเป็นพยายามให้เขานอนเยอะๆเออแต่ว่าเขาจะตื่นไวให้เขาให้เขางีบตอนกลางวัน
ทำไงอะ? อ๋อ อ๋อ
อ่า
ให้สามารถหลับระหว่างวันได้
ใช่ค่ะแต่ว่าพยายามที่จะอันนี้ต้องบอกเลยว่าแม่โดนหลอกนะ <laughs> คือพี่กิ้งพยายามหลอกแม่ว่าแม่ตอนสี่ทุ่มอ่ะร่างกายมันจะหลั่งสารที่ทำให้แม่ไม่แก่นะถ้าเกิดว่าแม่หลับก่อนสี่ทุ่มอ่ะตื่นมาแม่จะสดใสไม่เชื่อแม่ลองแม่ลองเลยไม่เชื่อแม่ลองเลยสองทุ่มปิดทีวีปิดโทรศัพท์เปิดแอร์พยายามนอนเขาบอกว่าเขานอนไม่หลับ
ยังไงอะ? ไปครับ เออ
นอนไม่หลับพยายามต่อไป เดี๋ยวมันก็หลับไปเอง เออพยายามแบบกำหนดลมหายใจอะไรไปเรื่อยๆ
แล้วเป็นไงครับ?
พยายามหลอกเขาหลอกเขาในเรื่องนี้
เออสรุปแม่เที่ยงคืนตื่นแล้วลูกแม่นอนเต็มอิ่มแล้ว
ได้ผล <laughs>
สี่ชั่วโมง
เพราะว่าการที่จะดูแลสุขภาพมันทั้งเรื่องของแบบอาหารเนาะ เออเรื่องของการพักผ่อน
ครับ
เออเรื่องของการขับถ่ายเรื่องของอารมณ์ต่างๆเหล่านี้คือมัน
อืม
cover รวมหมดเลยค่ะ อย่างเรื่องอารมณ์เรื่องไม่เครียดอันนี้ก็คือสำคัญมากๆแต่พอปัจจุบันหวยไม่ถูก
อืม อืม อา
อ่านี่คือเรื่องใหญ่ที่สุดของผู้สูงวัยละ
ผมว่าหลายๆ คนเป็น หลายคนเป็นนะครับ
<laughs>
พออยู่บ้านนาน ๆ เนี่ยไม่รู้จะลุ้นกับชีวิตอะไรดี เอาวะ
เออ
วันที่ หนึ่งกับสิบหก
แกชอบจดเออ
เอาเสียหน่อยวะ
แล้วแล้วแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งนะพี่กิ้งว่า
อืม
อย่างเช่นพี่กิ้งจะชอบหลอกให้แม่แบบแม่ดูข่าวดิ แล้วแม่จดว่ามันมีเลขอะไรมั่งข่าวตอนเช้าๆอ่ะ แบบบางทีมันมีข่าวหวยคนไปส่องอ่างหรือแบบไปขูดต้นตะเคียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มีคน ล คอยดูข่าวเหล่านี้ แล้วคอยมาตีเป็นตัวเลขอีกทีอะ
เออใช่มันจะมีข่าวแปลกถูกต้อง แล้ววิธีการไปหลอกให้เขาจดนะ เพื่อที่จะให้เขาอะได้คิด
อืม
บางทีก็คืออาซื้อเครื่องวัดความดันไปให้ แล้วก็บอกแม่ตื่นเช้ามาวัดนะ
อืม
แล้วจดกลางวันจด เย็นจด จริง ๆ มันคือการหลอกผู้สูงวัยแล้วมันได้ผล
เออ
แล้วพอเราแล้วเขาก็จะถ่ายรูปมาให้ดูว่าวันนี้แม่จดนะความดันแม่เท่านี้
อืม
เราเลือกซื้อแบบเครื่องที่มันมันพูดได้นะ ความดันสูงนั่งพักสักครู่ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกสนุกแล้วเขาก็จะมีอะไรทำแล้วเราก็จะแบบเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปให้หมอดูกันนะว่า
เออ ๆ อ๋อ
ความดันของแม่เนี่ยเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เขาก็จะ enjoy มากขึ้นก็มีความสุขขึ้นค่ะ
เรื่องของการใช้ Anti aging เนี่ย
อืม
แอบได้ยินมาว่า แอบทราบมาว่า พี่ไม่สามารถที่จะใช้ โบท็อกซ์ ได้
อ่าฉีดโบท็อกไม่ได้
เหรอเพราะอะไรอะ พี่ถึงขั้นดื้อ โบท็อกซ์ แล้วเนี่ย มัน
ฉีดไม่ได้อีกแล้ว
มันเป็นเพราะอะไรครับ?
เออ พอพูดเรื่องนี้กับใครก็ตามเนี่ยจะรู้สึกในใจว่า ฉันไม่ทำเวรทำกรรมอะไรมา
เออ เพราะคนอื่นน่ะเขาฉีด เขาก็ ก็ โบท็อกซ์ ก็ออกฤทธิ์ปกติ
เออเดี๋ยวแล้วเวลาพี่กิ้งยิ้มเห็นปะตีนกาก็เริ่มมี หน้าผากก็เริ่มมาร่องแก้มอะไรเงี้ยมันมีมาหมดเลยตามวัยอะนะป๊อปปี้
เออ อืม ครับ
คือที่ฉีดไม่ได้เนี่ยถ้าจะให้เล่าย้อนเท้าความไปคือ ตั้งแต่สมัยแบบเป็นสิบปีที่แล้ว พี่กิ้งได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหมอหลายคนเนาะ
ครับ
อย่างเวลามันเป็นข่าวศัลยกรรมแล้วหน้าพังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญน่ะเชิญมาพูดคุยกับเราหน่อย
เออ ๆ ๆ ๆ ครับ
ว่าเออแล้วแบบไหนมันปลอดภัยคะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้มีโอกาสรู้จักกับคุณหมอด้านความงาม แล้วก็เลยแบบคุณหมอก็แนะนำว่าคุณกิ้งมันมีอย่างนั้นนะคะ
อืม
อย่างนี้นะคะเราก็เข้าเลยเข้าก่อนใครเพื่อนเลยจ้า
เข้าวงการเลยคราวนี้ อืม
เข้าก่อนสวยก่อน
อ๋อ รีบเข้าไปเลย อา
ดื้อก่อนด้วย <laughs> ใช่ก็คิดว่ามันน่าจะมาจากการที่เอ่อพอพอเราเริ่มรู้ว่าโบท็อกมันดียังไงอ่ะอุ้ยตรงนั้นดีก็ไป
นี่ไงเพื่อนยังไม่ดื้อ เราดื้อไปก่อนแล้ว
ตรงนี้มีโปรก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเลยอาจจะแบบไปเจอหลายตัวหรือเปล่า
อ๋อ
เออกับอันนี้คือสาเหตุที่ก็ยังไม่ทราบนะ กับอีกสิ่งหนึ่งที่มันยืนยันได้เลยว่าไม่ได้แล้วก็คือร่างกายของเราค่ะ คือฉีดเข้าไปเนี่ยก็เป็นน้ำไม่สามารถทำอะไรกับใบหน้าพี่ทิ้งได้เลย เพราะว่ามันมีตัวที่ร่างกายเขาสร้างแอนติบอดีขึ้นมา
ป้องกัน
ถูกต้องป้องกันสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้ามาสู่ร่างกาย
ณ ตอนเนี้ยนวัตกรรมอะไรที่น่าสนใจครับ
โหยถ้าถามพี่กิ้งเหรอ
พี่กิ้ง
นวัตกรรมที่น่าสนใจ
อืม
ตอนที่เรียนเนี่ยอาจารย์ก็แนะนำหลายตัวเหมือนกันนะคะ ที่มันมีงานวิจัยรองรับต่างๆ แต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่แบบพี่คิงรู้สึกติดใจมากเลยอะพี่คิงชอบ
อืม
เอ็น เอ ดี เอ็น เอดีใช่
เอ็น เอดี ทำไมอะ ทำไมติดใจตัวนี้
เออต้องขออนุญาตนะคะ อาจารย์หนูจำไม่ได้จริงๆว่าชื่อเต็มมันคืออะไรนะคะ <laughs> คืออาจจะแบบอธิบาย
อืม
detail ลงลึกแบบคุณหมอแบบอาจารย์ไม่ได้ แต่ที่รู้สึกว่ามันมันน่าสนใจก็คือตัว
ครับ
เอ็น เอ ดี เนี่ยมันส่งผลโดยตรงกับตัวเอ่อไมโตคอนเดรีย
อืม
ที่มันเป็นตัวเผาผลาญพลังงานในเซลล์ของเราใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วด้วยความที่พี่กิ้งเนี่ยพออายุมากขึ้น เซลล์มันก็ทำงานช้าลง
อ่า เป็นการ
น้อยลง
เสื่อมไปตามวัย
เออ มันเสื่อมไปตามวัยจริง ก็เลยเริ่มมาสนใจว่า
อืม
เอ็น เอ ดี เนี่ยมันช่วยทำให้เซลล์แบบเออกลับมามีพลังนะ เออแล้วก็ช่วยแบบ reverse เซลล์ได้ด้วยตัวไหนที่แก่ก็ทำให้มันแบบเด็กลงได้เออตัวไหนที่มันแบบว่ากำลังจะเกิดใหม่
อืม เออ
มันก็จะแข็งแรงแล้วก็มีพลังค่ะ เลยรู้สึกว่าสนใจเป็นพิเศษเลย
เออ เขาสามารถที่จะช่วยฟื้นฟูหรือซ่อมแซม แล้วก็เสริมสร้างได้ด้วย
อาใช่
ทุกอย่างเลย
ก็คือถ้าเป็นในร่างกายก็คือเซลล์อะเรามีเท่าไหร่อะ หกพัน ล้านเซลล์อะ
เออ
มันก็สำคัญไหมอะมันก็คือตัวที่จะช่วยให้แบบมันมันทั้งองคาพยพไปด้วยกันน่ะค่ะ
อ๋อ ใช้กับใบหน้าด้วยหรือเปล่า มีการมาปรับใช้กับใบหน้าด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจากดูจากข้อมูลอะ โบท็อกซ์เอาไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว เพราะถ้าโบท็อกซ์เอาไม่อยู่เนี่ยพี่ต้องหานวัตกรรมที่แล้วจะทำยังไงให้ไอ้ริ้วรอยที่มันมีเนี่ยมันไม่ลึกลงไปกว่าเดิม
เออ
จะทำยังไงให้ริ้วรอยที่มันกำลังจะเกิดใหม่ เกิดช้ามากที่สุด
อืม
ก็เลยมาศึกษา
อืม
เอ็น เอ ดี เนี่ยแหละรู้สึกว่ามันน่าจะตอบโจทย์ได้ดีมากเลยค่ะ
แล้วสุดท้ายมันตอบโจทย์พี่จริงๆไหม
ตอบโจทย์ที่สุดเลย
ยังไง เล่า
มันดีมากๆให้เล่าเลยใช่ไหม
ต้องเล่าพี่ต้องเล่า
อันเนี้ยต้องบอกเลยนะคุณผู้ชม เป็นครั้งแรกในชีวิตจริงๆนะที่เกิดมาแบบปีนี้พี่อายุสามสิบเจ็ดแล้วนะคะ
อืม
เพราะเมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่มีความรู้เนี่ย เราก็คิดว่ามันคือการประโคมจากด้านนอกเนาะ แต่พอเรามาเรียนปุ๊บเรามีความรู้
อืม
มันต้องผสานกันไป จากภายในที่เราดูแลตัวเองมาเป็นอย่างดี
อืม
แล้วก็เอาจากภายนอกเนี่ยเสริมเข้าไปด้วยคือตัว
อืม
เอ็น เอ ดี ที่พี่คิงใช้เนี่ยคือตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ
ครับ
ตอนแรกก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแค่แบบเป็นแค่ชื่อผลิตภัณฑ์หรือเปล่าอ่ะ เออเพราะว่าตอนที่เราเรียนเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นมันเป็นส่วนที่สำคัญไง
อืมๆ
แต่การที่จะเอามันออกมาแล้วเป็นรูปแบบของการทา
อืม
มันอาจจะเป็นแค่ชื่อละมั้งตอนแรกคิดว่าเป็นแบบนั้นนะเออแต่พอได้ลองใช้เนี่ยครั้งแรก
อา ครับ
หยดออกมาเป็นสีแดงๆปุ๊บ ก็โอเคสีสวย
เออ
สีสวยดูจากส่วนผสม อ๋อ astaxanthin อาเข้าใจ
เป็นปกติ
ตัวนี้สำคัญเลยล่ะในการที่ช่วยบำรุงผิว
ครับ
แล้วก็มี เอ็น เอ ดี อีกด้วย
อืม
พอทาไปปั๊บวันนั้นพี่กิ้งทาก่อนนอนค่ะ พอเช้าตื่นมาสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือฮะมันมีนวัตกรรมที่สามารถเอา เอ็น เอ ดี มาใส่บนหน้าแล้วมันฟูขึ้นได้แบบของจริงอ่ะ
เออ
คือวันนั้นยืนว้าวกับตัวเองหน้ากระจกอยู่แบบนานมากว่าแบบ เฮ้ยมันมันฟูมันเต็มมันฟูจนแบบอยากจะไปปลุกแฟนนะ <laughs> เธอมาดูหน้าฉันหน่อย
ให้มาดูหน่อยว่าหน้าฉันฟู
เออมันแบบมันเป็นแบบนั้นขึ้นได้จริงๆอะค่ะ
เออ
ตอนแรกก็เลยคิดว่า
เออ
เฮ้ยคิดไปเองปะวะเพราะว่าพอพอเราเชื่อใน
เออ
เอ็น เอ ดี อ่ะเราก็เลยอาจจะแบบแบ่งใจให้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นึกออกว่าเออเราอาจจะแบบเทใจให้เขานิด
ครับ อ๋อ ครับ เอนเอียง Bias Bias
นึง เออ bias หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบลองดูก่อนเช้าเช้าเอาอีกอาทาทา
เออ ๆ
เฮ้ยขับรถก่อนแต่งหน้าไปทำงานมันดีมาก
รู้สึกว่ามันผิวชุ่มชื้นขึ้น
มันรู้สึกมัน มันไม่ใช่แค่ชุ่มนะคือมันรู้สึกมันมันเต็มอ่ะมันตื้นอ่ะ
เออ เออ
อะไรที่มันเคยแบบลึกๆที่มันเป็นเส้นๆอ่ะมันรู้สึกว่ามันเต็มขึ้นได้ในการทาแค่ครั้งแรกเลย
ครับ ก่อนที่พี่กิ๊งจะใช้อะ
ค่ะ
ปัญหาผิวจริง ๆ คืออะไรของพี่ที่เป็นอยู่?
ป๊อปปี้ผู้หญิงวัยสามสิบเจ็ดอ่ะมันจะมีปัญหาอะไรล่ะคะ
ตีนกา
มาแน่
ร่องแก้ม
ลึกสุด
ใต้ตา
โอ้โหโบยังจะเลี้ยงปลาได้
โอ้โฮ
จริง
ร่องหน้าผาก
มันมาทุกอย่างแล้วยิ่งอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานอนพี่กิ้งไม่ตรงชาวบ้านชาวช่องอะ
อืมอ๋อ
นึกออกปะผิวมันก็จะไปไวกว่าคนอื่นเขาอะเราก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องแบบล้างมันเอาไว้ก่อน
เออใช่ อืม อืม
ดึงมันเอาไว้ให้ถึงที่สุดเลยแล้วพอมาเจอตัว เอ็น เอ ดี ตัวเนี้ยรู้สึกเลยว่าแบบโหยขอบคุณนะใครเป็นคนคิดอะ
ครับ เออ
อยากถ้ามีลูกชายจะบวชให้จะให้บวชจะให้บวชให้กับคนคิดสูตร <laughs> อุ้ยแน่นอนสิคะขวดเมื่อกี้ยังอยู่ค่ะ
เออ เออ วันนี้เอามาด้วยได้ไหมครับ? ขอดูหน่อย ขวดเมื่อกี้
อ๋อ
มา เอามาโชว์เราหน่อย
ของพี่เลยขอบคุณค่ะทีมงาน
นี
นี่ขว่ ดนี้เลยค่ะป๊อปปี้เอ็น
ครับ
เอ ดี Age Reversing Serum คือแค่ได้จับขวดเนี่ยป๊อปปี้จะรู้สึกได้เลยถึงความแบบขวดเขาแข็งแรง
อืม อืม
อืมแล้วก็สวยเขียวเหนียวซับนี่เลยค่ะดูสี
โอ้โฮ
คือแบบบีบปั๊มมันมันใช้ง่ายมากนะป๊อปปี้
ครับ
ตึงตึงตึงแต่เห็นหน้าพี่กิ้งแบบนี้พี่กิ้งแบบลูดทีเดียวหมดเลยนะ
หมดหลอดเลย
หมดหลอดเลยเพราะรู้สึกว่าดีอะ <laughs> แล้วสีของเขาเนี่ยจะมีความเป็นแบบสีแดงอมชมพูนะคะก็จะเป็นสีของตัวสาหร่ายแดงแอสตาแซนตินซึ่งตัวนี้ก็ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรง
ใช้ไปเลย อื ม ครับ อืม
ซ่อมแซมในส่วนที่มันอาจจะสูญเสียหรือว่าได้รับการอักเสบนะคะพี่ว่าจบนะตัวนี้พี่ใช้เป็นตัวเริ่มต้น
เออ
ในการแบบเปิดผิวก่อนเลยอะ
อืม
ใช้เซรั่มในการพอหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วเช็ดหน้าจนแห้งแล้วอะค่ะนี่คือตัวเปิดผิวตัวแรกของพี่ก่อนเลย
ครับ อืม นี่ให้กล้องเราจับภาพเลย
อีกฝั่งหนึ่งจะดูแห้งๆเหี่ยวๆหน่อยนะคะแล้วก็พอโดนตัวแอสตาแซนตินเข้าไปเนี่ยเขาจะมีความแบบอมชมพู
<chuckles> อมชมพู
นิดๆด้วยอะ
จริง
มันทำให้ผิวของเราแบบนอกจากจะดู glow แล้วเนี่ยก็ยังมีความแบบอมชมพูดูสุขภาพด
ดูสุขภาพีดี เลือดฝาด
ใช่
เลือดฝาด
นิดนึงเออพี่กิงชอบมาก
เอ อ วันนี้คุณกุ้งกิ้งมาทีครับ เราก็ต้องมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากเช่นเดียวกันครับ กับ เอ็น เอ ดี Age Reversing Serum จากบจก.การแพทย์ย้อนวัยครับ ที่ปกติอยู่หน้าเว็บไซต์ของ เอ็น เอ ดี เซรั่ม ดอท คอม อยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาท หนึ่ง ขวดครับ แต่ถ้าคุณดูรายการเกษียณก็สวย ช็อปตอนนี้เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ หนึ่ง แถมไปเลย หนึ่ง ขวดครับ และถ้าคุณทำการลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ทันก็รับเพิ่มไปอีก หนึ่ง ขวด เท่ากับว่าซื้อ หนึ่ง แถม สอง ในราคา สองพันเเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ก็ง่ายมากๆ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วกดตามผมได้เลยครับ ดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน หนึ่งสองหนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ รอสายอัตโนมัติโทรเข้ามา นี่คือระบบรับสิทธิ์อัตโนมัติ ท่านได้รับสิทธิ์สั่งซื้อโปรพิเศษ เอ็น เอ ดี Age Reversing Serum จากบจก.การแพทย์ย้อนวัย จากปกติหน้าเว็บไซต์ เอ็น เอ ดี เซรั่ม ดอท คอม ราคา หกพันสี่ร้อย บาท ลดเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ หนึ่ง แถม สอง เก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีทันที ระบบขออนุญาตบันทึกเสียงเพื่อความสะดวกและความรวดเร็วในการจัดส่งนะครับ รบกวนท่านแจ้งชื่อที่อยู่จัดส่งหลังได้ยินเสียงสัญญาณ หากแจ้งเสร็จแล้ววางสายและรอรับสินค้าได้เลยครับ ใครมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์ไปได้เลยที่ แอท เอ็น เอ ดี Serum ครับ
วิธีการง่ายมากๆเลยค่ะ เชื่อว่าคนที่รักแล้วก็อยากจะดูแลผิวเนี่ยทำตามกันได้อย่างแน่นอน อย่าลืมนะคะทุกคนว่าเซรั่มขวดนี้กิ๊งแนะนำเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมีติดเอาไว้ ติดบ้านไว้เลย ติดกระเป๋าไว้เลย ไปไหนมาไหนพกเอาไปด้วย ขวดนี้ขวดเดียวคุณจะรักผิวคุณขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เดี๋ยวเราเอาหน้านะคะ วางตรงแผ่นนะคะ ตรงคางจะชิดกับตรงแผ่นนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาเข้าไปเลยเนาะ
นั่งสบายๆนะคะ
อู้ตื่นเต้นนะเนี่ยไม่เคยเข้า
อืมแป๊บเดียวค่ะ ประมาณหนึ่งนาทีสแกนเสร็จอันเลยนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค พยาบาลขอปิดผ้านะคะ จะใช้การ เวลาในการถ่ายประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ถ่ายเรียบร้อยค่ะ
แหมเสร็จแล้ว
เดี๋ยวมารอ
ตื่นเต้นเลย
ฟังผลกัน
<laughs>
ถ้าไม่มีการบำรุงรักษาต่อไป
โหมันเห็นชัดมากเลยอะ
จะเป็นแบบนี้ อันนี้ถ้าเราไม่ดูแลรักษา
แล้วถ้าดูแลเป็นยังไงคะ
ดูแลก็จะเป็นแบบนี้ อ่าตื้นเลย
อ่ะตื้นเลยอ
เต็ม
ืม
เนี่ยค่ะ หกมิติคือเราจะมองเห็นได้
ทั้งหน้าเลยอะเออ
และทุกทั้งมุมเลย อันนี้อยู่ที่ระดับ
เลยอะ
สามจุดหก นะคะ ปานกลาง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเริ่มไป สี่ห้า นี่คือความรุนแรงละ
อืม
ค่ะ
หลังจากที่เห็นหนังหน้าตัวเองแบบสดๆไปแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ต้องมีตัวช่วยค่ะตัวนี้ เอ็น เอ ดี แล้ววันนี้ก็คือหน้าสดมา อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่กล้าจะโชว์หน้าสดต่อหน้าสาธารณชน มันจะมีความสีแดงๆเห็นไหมคะ แต่ว่าตอนทานเนี่ยมันรู้สึกชิลมากเลยนะ มันไม่แสบ มันไม่แบบ มันไม่รู้สึกระคายเคืองอะ เป็นตัวเซรั่มที่รู้สึกว่าใช้ได้แม้กระทั่งเปลือกตาทาอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวลองวัดดูนะว่ามันลดได้จริงหรือเปล่า เมื่อกี้เขาบอกว่าเรามีปัญหาเรื่องตรงเปลือกตาเนาะ อ่า โบกไปจ้ะ
ขออนุญาตนะคะ
เอาล่ะ
อ่าล่ะ
มาดูกัน
มาดูครั้งแรก <laughs> ในส่วนของร่องน้ำหมากนะคะ
ลุ้นนะ ลุ้นนะ
ดูค่ะ จาก สองจุดแปด
โอ้
อันนี้ถ้าเรามองจากภาพเนาะ เรามองโดยที่ไม่ดูตัวเลขนะคะ
อ๋อมันจะดูไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่
เนี่ย อ่ะ เรามาดู เราจะดูไม่ออก แต่ว่าเราจะเห็นว่ามันสั้น
อ่ะมันสั้นลงค่ะมันสั้นลง
ลงมันแสดงว่ามันตื้นขึ้น
อ๋อ
ค่ะ มีความชุ่มชื้นอะไรเงี้ย พวกริ้วรอยต่างๆ ถ้าเราได้รับความชุ่มชื้นมันก็จะรู้สึกตื้นขึ้นนะคะ
ค่ะ
อ่ะ พอมาดูตัวเลขเราจะรู้สึกว่า
โอ้โห
อ่ะ
ลดลงไปเยอะเลยอะ
จาก สองจุดแปดเหลือ สอง
ร่องแก้มก็
อ่ะ ดูร่องแก้ม
ตื้นขึ้นเลย
ใช่ อันนี้เป็นรอยค้ำรอบดวงตานะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
โอ
นะคะ ถ้าม้องอย่างนี้ก็จะไม่ได้ชัดมาก แต่ว่าพอมาดูตัวเลขก็คือลดลงใน step หนึ่งเนาะ
อื
จาก ห้าสิบสอง ก็คือเหลือ
ม
ห้าสิบเอ็ด อ่า ดูผิวแพ้ง่าย แสดงว่าช่วยได้เยอะๆ
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ จาก แปดสิบสาม เหลือ เจ็ดสิบสาม
โอ้ ลดลงไปแบบ
ใช่
เป็นสิบเลยอะ
ใช่ค่ะ
ทาปุ๊บเปลี่ยนปั๊บย้อนวัยได้จริงมีอยู่จริงด้วยขวดนี้นะคะ NAD age reversingserum ค่ะ